สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอาชิรยา ภูมิมณฑล รหัสนักศึกษา หกห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์แปด คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ สาขานวัตกรรมอาหารสร้างสรรค์และโภชนาการ วันนี้จะมานำเสนอโครงงานเรื่องกล้วยฉาบสมุนไพร ที่มาและความสำคัญนะคะ กล้วยฉาบถือเป็นขนมพื้นบ้านที่ได้รับความนิยมเนื่องจากความหวานของกล้วย สามารถที่จะทำให้ทานได้ทุกเพศทุกวัย การทานกล้วยฉาบนั้นก็ไม่ได้ถือว่าอันตราย และยังเป็นขนมทานเล่นของใครหลายคนได้ด้วย เมื่อพูดถึงที่มาของกล้วยฉาบนั้นถือว่ามีที่มาเป็นไปอย่างชัดเจน แล้วเราจะได้รู้อย่างไงล่ะ ว่ากล้วยฉาบนั้นมีมาอย่างไร ในอดีตนั้นเกษตรกรส่วนใหญ่มักจะปลูกกล้วยแช้มกับพื้นที่ที่ดินของตัวเองไม่ว่าจะเป็นยางพาราหรือข้าวก็ตาม การปลูกกล้วยนั้นถือเป็นเรื่องราวที่ไม่ยุ่งยาก เมื่อกล้วยมีมาก เกษตรกรจึงหาวิธีการเปลี่ยนแปลงให้กล้วยเป็นอย่างอื่น ซึ่งกล้วยฉาบนั้นมีวิธีสามารถทำได้ง่ายมาก คนส่วนใหญ่จึงนำกล้วยมาทำเป็นกล้วยฉาบ เมื่อก็จะมีความแพร่หลายขึ้น เกษตรกรมีกล้วยเป็นจำนวนมากจึงรวมตัวกันกับคนในชุมชนบางชุมชนก็ทำเป็นกล้วยฉาบหรืออาจจะเป็นสินค้าโอท็อปประจำตำบลนั้นก็ได้ ทำในหมู่บ้านก็ได้รับความนิยม จุดมุ่งหมายของการศึกษาค้นคว้า หนึ่ง เพื่อเป็นแนวทางกับผู้ที่สนใจจะศึกษาวิธีการทำกล้วยฉาบ สอง เพื่อการแปรรูปกล้วยให้มีอายุได้นานขึ้น สมมติฐานการค้นคว้าทอดในน้ำมันในปริมาณที่เหมาะสม กล้วยจะกรอบ ตัวแปรที่เกี่ยวข้อง ตัวแปรต้นกล้วยน้ำว้า ตัวแปรตามกล้วยกรอบไม่อมน้ำมัน ตัวแปรควบคุม อุณหภูมิของน้ำมัน ขอบเขตของการศึกษาค้นคว้า ศึกษาจากเว็บไซต์และสอบถามบุคคลที่เกี่ยวข้องกับกล้วยฉาบ ประโยชน์ที่จะได้รับ ช่วยเก็บรักษาของกล้วยได้นาน ช่วยเพิ่มรายได้ในครอบครัว ส่วนผสมและขั้นตอนการทำกล้วยฉาบ ส่วนส่วนผสม กล้วยดิบ น้ำมันสำหรับทอด ใบเตยหั่นท่อนยาว สูตรน้ำฉาบ น้ำตาลทราย เกลือป่น น้ำ ใบมะกรูด ลูกผักชี วิธีทำ หนึ่ง ปอกกล้วยน้ำว้าดิบด้วยมีดปอก นำกล้วยที่ปอกแช่ไว้ในน้ำสะอาดที่ผสมเกลือเล็กน้อยเพื่อให้กล้วยไม่ดำ ตั้งพักไว้ สอง ผ่ากล้วยดิบเป็นแว่นบางๆด้วยมีดคู่ สาม ตั้งกระทะให้ร้อนเติมน้ำมันพืชลงในกระทะ เมื่อน้ำมันร้อนพอดี มีควันลอยขึ้นบางๆ ใส่กล้วยตามลงไปทอดในกระทะทันที เมื่อกล้วยลอยตัวขึ้นมาบนผิวน้ำมัน ให้หมั่นคนและพลิกชิ้นกล้วยกลับให้ถูกน้ำมัน เพื่อให้ความร้อนสม่ำเสมอทั่วกันทุกชิ้น จนเหลืองดีแล้ว ตักขึ้นใส่กระชอนแล้วสะเด็ดน้ำมันจนกระทั่งเสร็จ วิธีทำน้ำฉาบ หนึ่ง ใช้กระทะที่สะอาดตั้งไฟเบาๆ ใส่น้ำตาลลงในกระทะนั้นต้มน้ำตาลละลายและเคี่ยวต่ออีกสักครู่จนน้ำตาลเหนียวเป็นเส้น เมื่อใช้ช้อนจุ่มลงในน้ำเชื่อมแล้วยกขึ้น จะน้ำเชื่อมจะยึดตามเป็นเส้น สอง ใส่กล้วยที่ทอดลงไปในกระทะน้ำเชื่อมทันที ยกลงจากเตา คอยเบาๆ เคล้าเบาๆให้น้ำเชื่อมจับตัว จับตัวกล้วย เชื่อมทั่วถึงนำลูกผักชีคั่วให้หอมมาบดหยาบๆโรยด้วยใบมะกรูดหั่นฝอยจนเย็นสนิทและน้ำเชื่อมแห้งสนิทแล้วก็แพ็คใส่ถุง ผลการดำเนินการ ผลการดำเนินการครั้งที่หนึ่ง ผลปรากฏว่าใช้น้ำมันน้อยเกินไปทำให้กล้วยไม่กรอบและเละอมน้ำมัน ผลการดำเนินการครั้งที่สอง ผลปรากฏว่าในน้ำมันใช้น้ำมันปริมาณพอดีและน้ำมันร้อนจัดทำให้กล้วยกรอบและไม่เละ อภิปรายผลการทดลอง จากการทดลองทำกล้วยฉาบสมุนไพรผลปรากฏว่าน้ำมันน้อยเกินไปทำให้กล้วยไม่กรอบ นิ่ม และเละไม่เป็นชิ้น แต่ใส่น้ำมันในปริมาณที่พอดี กล้วยกรอบไม่นิ่มและไม่เละ กล้วยไม่ติดกันเป็นชิ้นสวยงาม สรุปผลจากการทดลองน้ำมันที่ทอดต้องมีความร้อนที่ร้อนจัด แต่ต้องใช้น้ำมันในปริมาณที่เหมาะสมไม่น้อยจนเกินไป ถ้าหากน้ำมันน้อยจะทำให้กล้วยออกมาไม่สวยติดกันและทำให้กล้วยเละและนิ่ม ข้อเสนอแนะ หนึ่ง ห้ามใช้กล้วยสุกเป็นอันเด็ดขาด สอง ต้องแช่กล้วยก่อนจะปอกเปลือกจะทำให้กล้วยแกะง่ายขึ้น สาม สไลด์เป็นแนวใดก็ได้ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ